โนด วี บี เหมือนกันกระแสมีอะไรบ้างครับมีกี่ตัว
มีสามตัว
อ่าคนเดินว่าไง
สามตัว
มีสามหรือมีสอง
สามสาม สามตัว
มีอะไรบ้างอ่าสามตัวมีอะไรบ้าง
ไอสองไอห้า
ไอ สอง ไอ ห้า ไอ สี่เห็นไหม ไอ สองมันไหลจากนี่เข้านี่นะ เพราะความจริงมันเข้าตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น ไอ สอง ด้วย ทางเดียวกันเห็นไหมครับ มีใครงงบ้างข้างหลังข้างหลังวิเคราะห์เรื่องอะไรกัน ใจชาญวิเคราะห์เรื่องอะไรกันครับ พูดถึงกระแสอยู่หรือเปล่า
กระแส
นะ
กระแสการ
สรุปที่ วี บี มีกระแสกี่ตัวใจชาญ อ่า วี บี เนี่ยมีกระแสอะไร มีกระแสกี่ตัว
บอกได้แล้วคนละเรื่อง ครับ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 
ครับ บังโอ้โทษทีโทษทีโทษทีบังเอาไว้
บังคับ
เอาสรุปใจชาญได้เท่าไหร่
ครับ บังคับ
สามตัวมีอะไรบ้างครับ อาชูทิศต่อมาเท่าไหร่ มีกี่มีตัวอะไรบ้างเพื่อนเขาบอกว่ามีสามตัวกระแส มี วี บี ได้กระแสอ่ะ วี บี ก็คือแรงดัน ไอ้กระแสที่ไอ้ตรงจุด วี บี เนี่ยมีมีสามตัวเพื่อนบอกมีสามตัวถูกต้องแล้วเอามีอะไรบ้าง
โอ้ตาตา
กระแสกระแสเนี่ยดูดิมีอะไรบ้างไหลเข้าจุดตรงนั้นไหลเข้าไหลออกตรงนั้นน่ะ สรุปรวมกันมีกี่ตัว
เฮ้ยยูได้กินแล้วเนาะ
มีสามอ่ะตอบถูกแล้วเพื่อนอ่ะอ่ะแล้วถามว่ามีอะไรบ้างสามตัวเนี่ย
มีสามตัวเออตัวอะไรบ้าง โนดที่สองเนี่ย
อาชยะช่วยเพื่อนหน่อย มีมีอะไรบ้างครับกระแส อะไรเร็วเวลาไม่พอแล้วห้า
จะไปอย่าให้แหลว
ตอบช้าตอบเลยก็ได้มี ไอ สอง ไอ สี่ แล้วก็ ไอ ห้า โอ้ยถ้าเธอตอบแค่นี้ไม่ได้เธอไปต่อไม่ได้นะ นี่ทำแสดงไม่ทำจะทำได้ไหมเนี่ย ให้ดูกระแสยังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นโหนดนี้มี ไอ สอง ไหลเข้าไหมครับ
ครับ ไอ สี่
เท่ากับ
เท่ากับ
ไอ สี่ บวก
ไอ ห้า
ไอ ห้า
อ๋ออันนั้นไอสอง
ยังไม่รู้เลยว่าเป็น ไอ สอง อ๋อนั่น ไอ สอง เลย
มันบังหันนะครับ
มันไม่หันมันบ่หัน
เลขสอง
ถ้าฟังมันก็รู้เรื่องนะเจ้าเนี่ย พูดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยนะ อาสรุป เอาเปลี่ยนให้เป็นแรงดันหาความต้านทาน ไอ สอง อ่าเท่ากันนะนี่ เห็นไหมครับไม่ต้องคิดมากเลยลอกเราได้
มันบา แป้งหวยเอา
อ่ะอันนี้ดู ไอ สี่ ไอ สี่ อยู่ข้างล่าง เป็นไรครับ
นะครับ ไอ ซี วี บี กับ วี ซี มั้ง
ไม่มีมั้งเนี่ยเอาตรงๆเอาจริงๆไม่เอามั้ง
มั้ง V L V B ลบ
วี เอ ลบ วี ซี วี บี ที่ไหนขอโทษทีที่จะเป็น B นะ วี บี ดิ
วี บี ดิครู
อ่า วี บี ลบ วี ซีนะ
ลบวี ซี
ส่วน R
ส่วน อาร์ สาม เออ อาร์ สี่ ครับ
อาร์ สามมาจากไหน
อาร์ สี่ ครับ
ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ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  R
อาร์ สี่ นะครับ
วี ซี เท่ากับศูนย์ครูไม่เอามาก็ได้
อ้าว อันนี้เท่ากับศูนย์อ่ะ ไอ ห้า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  เท่าไหร่ครับ ไอ ห้า เท่าไหร่
ไอห้า วี บี วี บี วี บี
V อะไรครับ
วี บี
วี บี ลบ
ลบ วี สอง
E สองขอโทษทีไม่ได้เขียนเหรอโทษทีโทษที
ส่วนอาร์ห้า ส่วน อาร์ห้า
อ่า E สอง
ส่วน อาร์ ห้า
E สองส่วน R ห้า
อาร์
อันนี้ก็แทนค่าใหม่
อาร์
อ่า วี เอ รู้ยัง รู้แล้วเหรอได้เท่าไหร่ ไม่ใช่อันนี้คือสมการทั้งหมดของ วี เอ ยังไม่รู้นะ วี เอ ยังไม่รู้อันนี้แค่แรงดันส่วนหนึ่ง วี เอ อยู่นี่ยังไม่รู้นะ ก็หาเท่าไหร่
อาร์ สอง
แทนค่าเลยไหม อาร์ สองแทนค่าเลย สองร้อย ลบ วี บี ส่วนสองร้อยเหมือนเดิม ฝั่งนี้ วี บี ส่วน อาร์ สี่ เท่าไหร่ หนึ่งร้อย บวก วี บี ส่วน สองร้อยยี่สิบ ลบ อี สอง ส่วนสองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบสี่อาจารย์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ตรงไหน
E สองอ่ะแทนค่า อย่าเพิ่งแทนดิ
อ๋อตรงนี้เหรออ๋อแทนแทนแทน อ๋อยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ อ่ะเราจำกัดนิดนึงเนาะให้เร็วขึ้นอันนี้อ่ะ จัดหมวดหมู่ไหม
ก็ วี เอ
วี เอ ส่วนสองร้อย
แล้วก็ลบ วี บี
ไม่เอาดิเอา วี เอ มาให้หมดก่อน
มันหมดแล้ว
หมดแล้วเหรออ่ะหมดแล้วต่อไป วี บี มีลบที่หนึ่งตัว
ลบ วี บี ส่วนสองร้อย
สองร้อย
วี บี ส่วนหนึ่งร้อย
ลบไหม
ลบ
ลบ วี บี ส่วนหนึ่งร้อย ลบ วี บี ส่วนสองร้อยยี่สิบหมดยัง หมดแล้ว ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียว อ่ะ วี เอ ดึงตัวร่วมไหม
วี เอ ตัวร่วม
ไม่ดึงตัวร่วมแต่ดึงออกนอกวงเล็บ
มีครับ V วงเล็บ สองร้อยวงเล็บปิด
ลบนะลบ
ลบ วี บี
ถ้าลบอย่างนี้ถ้ามีลบอยู่ตรงนี้แล้วข้างในมีแค่บวกนะ
ตอนนี้ฝนตกนะ วี บี อาจารย์เขียน
งงไหม
วี บี ข้างหน้า วี บี ข้างหน้า
เออ วี บี วี บี ลบ วี บี
หนึ่ง หนึ่งส่วนสองร้อย
สองร้อย
บวก
อ่าต้องเป็นบวกนะครับถ้าถึงลบเพราะเอาลบคูณเข้าไปก็ได้ลบทุกตัวไหม
วี บี
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งส่วนสองร้อย ยี่ สองร้อยยี่เท่ากับเหมือนเดิม
อ่าอ่ากดกดกดเพื่อความรวดเร็วอ่ะกดกดกด
เออเออหารสองร้อยเลย
อ้าวไม่พอใจนะไม่ได้ทิ้งเลยเหรอ ให้กดแค่นี้เอาทิ้งเลยเหรอ
ห้ามิล
ไม่เอาเลย
ห้ามิล
ไม่ไม่กดก็นั่งเงียบก็ได้ไม่ว่าอะไรนะไม่ต้องเอาทิ้งไม่ต้องเอาทิ้ง
ห้ามิลครับห้ามิล
ห้าห้าห้า วี เอ ห้ามิล
แล้วก็ลบห้า ลบห้ามิลลบห้ามิล
ลบลบเหรอ
บวกห้ามิล
ไปก็ห้าเฉย
มันสิบสิบ
สิบ
แล้วก็ เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะเออเท่าไหร่วะเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ห้าสี่ห้า
สี่จุด
สี่จุดห้าสี่ห้าครับมิลด้วย เหมือนเดิม
ฝั่งเนี้ย
มันยังมีมิลด้วยเหรอ
มีมีด้วยสิค่านิดเดียว
ร้อยเก้าจุดศูนย์เก้า
ร้อยเก้า
จุดศูนย์เก้า
มีไหม มีลบไหมมีลบด้วย
มีครับ
อันนี้สมการที่เออยัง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 อ่ะใจเย็นๆรวมไปก่อนรวมก่อนรวมก่อน
บอกให้ใจเย็น
อ่ะรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
เหมือนเดิมครับ
อ่า วี บี อ่ารวม วี บี ได้เท่าไหร่ครับ
สิบเก้าจุดห้าสี่ห้ามิลครับ
อ่าคนอื่นว่าไงข้างหลังข้างหลัง
ครับ
ช้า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 กดกดได้ไหมยังไม่ต้องทิ้งนะ กดได้ไหมกดได้ไหมได้เนาะอ่ากดให้หน่อย
อย่านอนดึก ครับมันน่าสี่จุดห้าละ
เก้าสี่จุดห้าสี่ห้า
โอ้ยคิดเลขด้วยตาเปล่าก็ได้มั้ง
เท่าไหร่
สิบเก้าจุดสี่เออจุดห้าสี่ห้า
สิบเก้าจุดห้าสี่ห้า อ่าฝั่งนี้มีเหมือนเดิมเนาะ อันนี้สมการที่สอง นะเห็นว่าตัวแปรที่เราไม่รู้มีอยู่สองตัวนะครับมี วี เอ กับ วี บี อันนี้เหมือนกันมี วี เอ
แล้วก็หา
กับ วี บี เพราะฉะนั้นจะหาหายังไง
เขียนสมการใหม่อาจารย์
เขียนสมการใหม่ไหมไม่ต้องครับ
เอาเอาสมการที่สามสมการที่สองมาแทนค่า
ทำอย่างนั้นก็ได้แต่เขามีวิธีที่ไวกว่าทำไงครับ
ทำยังไงครับ
แมทริกอ่า เหมือนที่ที่แล้วแมทริก
ไม่ง่ายกว่าเลย ยาวกว่าเดิม
ง่ายง่ายง่าย
ยาวกว่าเดิมอีกครู
เหรอ
เออครับ
อ่าจัดจัดลงแมทริกหน่อย
ไม่ไงผมอาจารย์จะอัดวิดีโอเพราะผมจะอัดวิดีโอว่านี่คือห้องเรียนแห่งความรู้
อ่า มีอยู่สองตัวไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นเท่าไหร่ครับสองคูณสอง
การมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วแล้วก็จะมาอยู่เรื่อยๆครับถ้าจะเรียนอยู่อิเล็กทรอนิกส์นะ
ยังก็เป็นลบ V
จับมาใส่ประการแรก
V A กับ V B อาจารย์ V A กับ V
อ่าช่องตรงกลางนี้ใส่ วี เอ กับ วี บี อ่าเอาจับมาใส่ก่อน เอาหลักแรก เขาเรียกว่าหลักที่หนึ่งหนึ่งนะหลักหนึ่ง
ลบลบสิบแปดจุดหนึ่งสองห้ามิลครับ
ก็ห้านอนสมการที่หนึ่ง
กับห้ามิลกับห้ามิล
เออแล้วว่าห้ามิลครับ ห้า
แล้วก็ห้ามิลครับ
แล้วก็ห้าครับ
แล้วก็จะสิบเก้า
สิบเก้า
จุดห้าสี่
ลบสิบเก้าจุดห้า
อ่ะตอนนี้
แรงมาสิบสองกับยี่สิบสี่ครับ
เจ็ดเนี่ยเหรอ
แล้วก็ร้อยร้อยเก้าครับ ร้อยหก
เก้าเก้า
เก้าครับศูนย์เก้าเก้า
อ่าฟัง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 อ่าจับเราไม่ผิดตรงนี้ให้เป็นนะ บางคนยังงงอยู่ มานี่ก่อน
เมื่อกี้ได้บอกมีสองยี่สิบสี่แล้วเนี่ยอ๋อ
ใช่
อ้าวหาอะไรต่อครับ
อาจารย์ใส่มีด้วยดิ
น้องกินห้าจะไปอยู่ รับนี่
อ่ามาละมาละ อ่าทีนี้หาอะไรต่อครับ หา determinant นะหา determinant ตัวนี้ก่อน
คูณสลับกับ
คุณสลับกับขั้วมีด้วยเหรอ
คูณไขว้ครับ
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 เออคิวมั่วเป็นยังไง
คูณลงเป็นบวกคูณเป็นลบครับ
คูณสลับกับขั้วเป็นยังไงครับ กูเลย มั่วเลย
เอออะไรวะไม่ให้สาระทางการเรียน
เอ้ยนี่ก็ตั้งใจเรียนเงียบกริบเลยสัส
มึงปกติมึงต้องหลับนะ แต่มึงเขาตั้งกล้องมึงไม่หลับ
มึงอย่าบอกเขาสิ เออปกติมึงต้องหลับเว้ย
โอ้วันนี้ไม่เป็นเรื่องเต้ ไม่เสีย
อ่าฝั่งนี้ก่อนเท่าไหร่ครับ
ไม่จริง
เอาเร็วไม่ไวไม่ไว
กดดิกดดิ ผมไปจดกระดานนี้พิเศษในเชื่อผม
อ่า
ผมยังจดบนกระดานยังไม่เสร็จเลย
คิดเนี่ยอาจารย์
เขียนตัวใหญ่เลย ชัดเลยเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
มาเทียบดิขอสมุดมาเทียบดิ
ไม่ผมหมายถึงฝั่งเนี้ย ผมต้องใช้กล้องจุลทรรศน์สอง
สามห้าสี่จุดหนึ่งสอง
ไม่เห็นเลยอ่ะอยู่ข้างหลังไม่เห็นเหรอ
เห็นนะ ข้างหลังไม่รู้ เผื่อผมมาสั้นห้าสิบไง
สั้นห้าสิบ
สั้นห้าสิบมิลแหละนี่แหละสั้นอะมันก็ไม่เยอะหรอกอาจารย์ไม่ค่อยเห็น อาจารย์ไม่ได้ห้าสิบมิล โอ้ย
ไม่เห็นนะ
ตัวน้อยอ่ะผมครับอาจารย์ครับได้
ไม่เห็นเนี่ยนี่ยังไม่เห็นไอ้สองนี่เหรอ
คือคนหนังเออตัวมันน้อย
ไอ้
แว่นสองแม่ไม่เกี่ยวแว่นแตกมันเห็นตายเออ
ก็อันเล็กอย่างเรา
ไหน
บ้าเลย
สิบแปดหนึ่งสองห้า
ใส่แว่น
เล็กไปเหรอ
เพิ่มฟอนต์เดี๋ยวเพิ่มฟอนต์
กลัวมองไม่ค่อยชัด
ถ้ากูเนี่ย
แล้ว
ได้
ได้
ได้เท่าไหร่ครับผม
ใช่เอาไม่ได้ มันติดลบดิก็ติดลบก็ดูดิ
ตรงวีบีมันติดลบ
วีบีอ่ะติดลบข้างหน้าเห็นป่ะลบวีบีเห็นป่ะ ติดลบอ่ะ เฮ้ยกูไม่
อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มฟอนต์ดีกว่าเนาะ
อาจารย์ผมว่าที่ผมสายตาสั้นใช่ผมที่ผม ก็นี่ดูลายมือ
อ่าสรุปตัวนี้เท่าไหร่ลบสิบแปดจุดหนึ่งสองห้าคูณลบสิบเก้าจุดห้าสี่ห้า
ผมคิดให้นะ
สามห้าสี่จุดสอง
ไม่เป็นบวกแล้ว
คูณนะคูณนะ
มันเป็นบวกใช่ไหมอาจารย์
ครับค่าเป็นบวกแน่นอนเพราะลบจะลบ
สามห้าสี่จุด
เสียว
สามห้าสี่จุด
สามร้อยห้าสี่จุดสองห้าสาม
สองห้าสามโอ้โหสามสามมิลลิอ่า
ไม่ครับไม่
ไม่ใช่อาจารย์ไมโคร
ฮะ
ไม่ครับ
ไมโครเหรอ
ครับสามร้อยห้าสี่จุดสอง
มันเป็นลบอะไรลบหกเหรอ
ครับลบหกไมโคร โอชิบะ
ต้องคูณหก
เอาไมโครไมโคร
กดกดชิปก็ศูนย์จุด
ถ้าคุณชิปออกกลายเป็น
ไม่
สาม
ตามฝั่งเนี้ย
ใส่มิลลิเข้าไปข้างหลังไง
นะครับ
นี่
ยี่สิบห้าห้าเป็นยี่สิบห้า
แล้วเท่าไหร่เราลองกดที่เลขไว้สิ
ยี่สิบห้าครับ
ฮะ
ยี่สิบห้า
เอาหน่วยแล้วกันเอออันนี้เป็นหน่วยไมโครนะอันนี้ก็หน่วยไมโครด้วย
แป๊บนึง
อ๋อ
ไอ้ที่เมื่อไหร่เราก็ถึงแบบ
ถ้าหน่วยต่างกันมันจะลดลงมา
ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าไมโครครับ
ยี่สิบห้าไมโคร
ใช่ยี่สิบห้า
อ่าลบกัน
สองห้าสาม
เท่าไหร่
ลบลำบาก
สามร้อย สามร้อยยี่สิบเก้าสองห้าสาม
ตรงไหม
น่าจะอย่างนั้น
<laughs>
ไม่เขาจะให้เลขหรอ
ไม่ผมหมายถึงถ้าหน่วยมันตอนแรก
ถ้าหน่วยมันเท่ากัน
ถ้าหน่วยมันต่างกันเราก็คิดยากเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้หน่วยมันเหมือนกัน
สามสองเก้าจุดสองห้าสาม
อ่ะได้แล้ว ต่อไปก็หาเลยครับ วี เอ กับ วี บี
โอ้ยกว่าจะเซ็ต
โอ้ยเก้าโมงแล้วเนี่ยหาเพลิน
ตอนแรกการหน้าสองคือการ สามหน้าชนะ เติมฮอน ฮอนอีกแล้ว
หาให้เหลือเอาไปหาต่อเอง หาเป็นไหม
ไม่ครับ
ไม่เป็นเหรอก็เหมือนเบสเคเลสคืออะไรอยากจะหา วี เอ ก็เอาอะไรครับ ฝั่งนี้
เอาน้ำไปแทน
ไปแทน หลักแรกใช่ไหมครับ หา วี บี ก็ไปแทนหลักนี้ และอย่าลืมเอามาหารกับตัวนี้ด้วยนะครับ
ก็คือสามร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้าไมโครใช่ไหม
อ่านี่เป็นตัวหารนะคือตัวส่วนนะครับเพื่อเอาไปแทนเสร็จคูณไปเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปหารนะ
ควาย
คูณไขว้
ควาย
จะไม่คูณไขว้
คุณอย่างไอคิวกูงงว่ะ
อ่าตัวเสร็จเอาห้องสี่ไปเรียนวิชาต่อไป
ห้องสามหาต่อ
เช็คชื่อเหรอ
ตายแล้ว มาตั้งกล้อง
พงศกร ไหนพงศกร เมื่อวานพูดดีเหมือนว่าผมไม่ขาดแล้ว
ฟังครับมาเข้าอาจารย์
บอกว่าขาดเจ็ดครั้งแล้วผมยังไม่ขาดนะครับอาจารย์
โอ้ย
ตอนเจอหน้านี่พูดดีมากเลยนะ
อาจารย์อาจารย์ครับอันนี้เราหา วี เอ กับ วี บี ต้องไปหา I อีกทีใช่ไหมแทนค่าที่ I อีกทีใช่ไหม
ครับ
เพราะสามหน้าขั้นต่ำ
ก็สามารถเดี๋ยวผมตอนสอบก็แจกให้คนละสักสิบแผ่นนะ นะเดี๋ยวไม่ได้เยอะสักคนครับ พงศกรมาไหม
โคตรเลขนี่ผมก็
ไม่มา
ชั่วโมง
พัฒนากร
แล้วกูเป็นคนเล่นตกใจเลย
ภูมิสิทธิ์ ภูริน ไม่มาอีกแล้ว ภูวนาถ วรากร วัชรพงศ์ ไม่มา
วิราชกร
วิราชกร
แต่ว่ารออะไรนะเป็นอ่ะ
เมื่อเช้ามีรถชนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มอไซค์มอไซค์ อ๋อไม่ใช่มอไซค์กับมอไซค์นะเป็นรถเครื่องรถเครื่อง วีรพงศ์ วีรพงศ์มาไหม
แล้วครับ
รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ชนกันนะ
ไหน
ยี่ห้ออะไร
ธนนท์
ฮอนด้า
วีระพงศ์ วีระพงศ์มาไหม
มาแล้วครับอยู่บ้านอยู่ครับ
ยังไม่มา เอกนนท์มา
พูดบ้างเป็นพูดบ้างพูดบ้าง
ศิวัตร ครับครับครับ สุภลิต สุภกิจ ไม่มา
สุภกิจมันไม่เรียน
สุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์
โยทิสหรือโยชิโยชิอยากไปเฝ้าเพื่อน
สุรพงษ์
ครับ
หาเมื่อกี้วีรพล
ผมได้ยินเหมือนสุรพงษ์ครับ
อ้าวยี่ได้ยินเป็นสุรพล นี่วีรพลสรุปวีรพลมาไหม วีรพลก็ไม่มา อดิศร
มาครับมันไหลลง
อดิศวร
มามา
อลงกร เรียนอยู่หรือเปล่า อัจฉริยะ ธนาคารก็ไม่มา สมภพไม่มี ไม่มี ไม่มีชื่อ ไหนอ่ะ ไม่มียังไม่ได้เช็คครับ ข้อสามยังไม่ได้เช็ค อย่าลืมนะไปหา วี เอ กับ วี บี ด้วยนะครับ อาบอกได้เลยข้อนี้ออกสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาสองนาทีได้ไหมครู
ไม่ได้ครับ ได้แค่เครื่องคิดเลขอย่างเดียว
สอบ
เอาครับข้อสามครับกี่นาที
เอาลูกแรก
อาจารย์สอนสองคน
เดี๋ยว
มานั่งเลย